สามสองหนึ่ง action
สวัสดีครับ ผมนายอัครวิลอเอี่ยม
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวสรดีม่วงงามค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธิวัฒน์สุขโข
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรวัฒน์เวชสุวรรณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรเมศพุ่มเนียมครับ
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนทรพิลึกเรืองเดชครับ
และนี่คือรายการครัวเล็ก
เอ๊ อ่ะอ่ะครับจังหวะนี้เรากำลังไปไหนกันครับ ซื้อของเหรอ
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว โอเคเนาะไป ไป
ว้าว
เฮ้ย มาถึงแล้วใช่ไหมเราตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ตลาด โอเค ไป ซื้อของ จะซื้ออะไรก็ไปซื้อของ ไป เดิน ไป โอเค
สวัสดี
อ่ะ
นี่ห้าสามห้าครับ
เร็วเร็วไปถ่ายต่อไปถ่ายเลย
ตอนนี้ กำลังเตรียมวัตถุดิบ
เช็คเสียงเลยดิ
สีด speed check sound check สามสี่
อะไร
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอเค
วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูสับนะคะ มาดูส่วนประกอบเลยค่ะส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีหมูสับค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา กะเพรา น้ำมันหอย พริกแล้วก็กระเทียม น้ำตาล ก็มีถั่วฝักยาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำพริกกันเลยนะคะ อย่างแรกเราต้องใส่พริกใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ
ปริมาณเท่าไหร่เหรอครับ
ปริมาณอ่า
แล้วแต่ใจเลยครับ
แล้วแต่แล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วแต่คนทาน
แต่ก็ เออลูกมือช่วยหน่อยครับลูกมือครับ
ถ้านั่งรออยู่อ่ะเอาไปหมดเลยอ่ะเจ้าของงานอ่ะ
อืม อืม
ผมพูดทำอะไรไม่เป็นเลยมาเอาเลย
ตำนะคะ ตำตำให้ละเอียดเลยค่ะ
ขอตาม
เฮ้ยนิวนิวคัดก่อนแล้วก็ถ่ายถ่ายมาถ่ายใกล้ๆ
เออ ต่อไปนะคะ รอให้กระทะร้อนก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ
ทำไมเหรอครับ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ เวลาผัดพริกมันจะได้ไม่ไหม้
แล้วทอดในหม้อได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่อร่อย มันไม่เหมือนในกระทะค่ะ
ปู
ใส่แล้วนะคะ
มันเยอะไปหน่อย
เคล็ดลับให้อร่อยนะคะ เราต้องผัดให้หอมที่สุดเลยค่ะผัดนานๆผัดด้วยความร้อนที่กำลังดีนะคะ
เขาเรียกว่าปานกลางอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะเพราะว่าผมจะโผล่ทุกซีนบอกเลย
เฮ้ย ไฟใส่หมูลงไป
ผัดค่ะผัด ขอน้ำเลยค่ะ
ขอน้ำหน่อย
เร็ว ใส่น้ำลงไปหน่อยนะนะ ใส่หมูสุกค่ะ
โอเคไปวางไว้ไฟเอาต่อ
แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ตามพอประมาณค่ะ ตามคนชอบ มันจะรู้สึกหวานๆนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็น้ำปลานิดนึง
ซีอิ๊วขาว
แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึงค่ะ ตัดหวานหมูเริ่มสุกแล้ว
แล้วผมจะโผล่ทุกซีนนะ
เราก็จะใส่ผักนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม ไม่ใช่
อ่าใส่ใบกะเพราครับ
อ่าต่อขั้นตอนต่อไปนะคะจะใส่ไป
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ
ใส่ใบกะเพรา
ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะเดี๋ยวจะฉุนมันจะเหม็น
หมูสุกแล้วเหรอใส่ใบกะเพรา
สุกแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูตอนจัดจานกันเลยค่ะ นี่นะคะเมนูเมนูแรกของเราก็คือผัดกะเพราหมูสับค่ะ
กลับมาถูกเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองวันนี้เราจะทำเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับ ขั้นแรกเราต้องทุบกระเทียมก่อน
เราไม่ได้ไม่เจียมเลย
แหลกเราทุบไม่เอาแหลกมากนะครับเพราะว่าเราเราจะเอารสกระเทียมด้วย เปลือกเราก็กินทั้งเปลือกเลยเปลือกหอมดีเชื่อผม
สองเนี่ย
ผมทำกินบ่อย นี่ คุณวินครับช่วยช่วยด้วยครับคุณวิน
หั่นเป็น
กระเทียมกระเด็น
อันนี้
โอเค เราขั้นตอนที่สองครับเราจะทำการรอให้กระทะมันร้อนก่อนนะครับซึ่งยิ่งกระทะร้อนเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะครับหั่นผักด้วย เตาไม่สะใจเอาเตานี้ดีกว่า ไฟเยอะอย่างนี้สิ กับข้าวอันนี้จะต้องเป็นกระทะที่ร้อนมากๆกระเทียมมาคุณผู้ช่วยผมขอกระเทียมหน่อยครับ
เป็นผู้ช่วย
ได้เลย ตะหลิวทาลิวทาลิวทาลิว
นะครับนะครับเดี๋ยวพี่ทานนะครับนี่ครับไปนี่ครับ
อ่า
ไปทานครับ
อันนี้
เราไปจอสอบเลยสอบ
พอเรา ผัดกระเทียมให้หอมแล้วนะครับเอาผักมา
ตัวประกอบของผักก็
ใส่เลยครับ
ใส่เลือด
เราก็ผัดไปนะครับให้มันเกรียม
ไม่มีสีน้ำตาล
ยังยัง ผักเดี๋ยวน้ำในผักจะออกมาเอง
คือทำน้ำปลา
พอ ผักเราเอาความสุขที่เราต้องการนะครับแล้วแต่คนที่จะกินเลยว่าจะต้องการแบบไหน แล้วเราก็ขอน้ำปลาครับน้ำปลา น้ำปลา ไม่ใช่น้ำปลาเปล่าไม่ใช่ปลาร้านะใส่ขอบกระทะนะครับ มันจะได้ได้ความหอมของน้ำปลา
เอาเชือกอีกเหรอ เราส่งไปทางส่งมา
อืม แต่อีก กำลังหอม ใส่ขอบกระทะนะครับมันจะได้หอม โอเคนะ
หอมจริงๆมันคืออะไร
มันคือกะหล่ำปีผัดน้ำปลาไงล่ะ โจโจะกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับใส่จานเลย
ผมเคยเจอแค่กัน ไม่ผิด ไอ้เหี้ยนี่ไม่เลย ตอนตอนยังไกลใกล้คนใกล้
นี่ กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับเสร็จแล้ว โอเคครับ ก็นี่ครับ กะหล่ำปีผัดน้ำปลายั่วๆเลย ไปโอเค เรากำลังทำอะไรอยู่หรอครับ
เราใส่น้ำเพื่อจะทำต้มจืด
ต้มจืดอะไรหรอครับ
ต้มจืด เต้าหู้
เต้าหู้อะไรหรอครับ
ถามมากไม่เสร็จ
เชฟเราต้องทำยังไงต่อครับ
เราต้องปรุงน้ำมันก่อนปรุงให้มันรสมีรสชาติ
ผงปรุงรสหมูใส่ผงปรุงรสหมูเข้าไปนะครับ
เฮ้ยมันยังไม่เดือดเราต้องทำให้มันเดือดไอ้โง่อยู่มาห้าปีอ่ะมึงทำอะไรบ้างเนี่ยเออประเทศจะล่มจมอยู่แล้วออกไปสักที
ยังไงครับ เดี๋ยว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  อยู่ครับเตือน
เป็นผักที่หั่นอย่างสวยงามครับ
งามจริงๆครับ
มันเป็นรูปร่างทางคณิตศาสตร์คุณไม่รู้เรื่องเนี่ยเห็นไหมสามเหลี่ยมอันเนี้ย
คือ อ่า
เพื่อน้ำซุปที่เข้มข้นและหอมอร่อยนะคะเราต้องใส่รากผักชีด้วย
สี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นไหม คุณจะไม่รู้เรื่อง อันนี้มันไม่สวยก็ทิ้งไป
กัดรากผักชีแล้วก็ทุบผักชีด้วย ทุบรากด้วย
ลบ <laughs> เอาแล้ว
มันจะหอมครับ
เอาแล้วเชฟ
ขึ้นแล้วอ่ะผู้ชายขึ้น
เออครับใส่รากผักชีด้วย
ใส่รากผักชีเราใส่รากดอกกุหลาบไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับรสชาติมันต่างกัน
ไปเล่นไก่ๆตีเลย
บ้ามันต้องเอาอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วก็ทำอย่างนี้
ตอนต่อไปค่ะเราจะใส่หมูนะคะเพื่อความสวยงามเราก็จะปั้นให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็หย่อนใส่ตอนน้ำเดือดๆนะคะปั้นเป็นกลมๆค่ะสวยมากเลยพอหมูสุกนะคะแป๊บนึงให้หมูมันขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไปนะคะ
แล้วกูก็เดินไป
ไข่
ไข่นี้ผสมอะไรหรือเปล่าครับ
อันนี้ผสมเป็นรสดีค่ะ
ผสมแต่รสดี
เพิ่มความอร่อยหน่อยนะคะนี่นะคะเริ่มเดือดแล้วเราก็จะเอาไข่ลงไปนะคะ ค่อยๆเทนะคะ
ว้าว เหมือนซุป
เดี๋ยวคอยดูไข่มันจะฟูขึ้นมานะคะ
ใส่ผักลงไปเลยครับ
พอพอพอ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำไอติมทอดกันนะผม
เจ วัตถุดิบเหรอครับ <laughs> วัตถุดิบมีอะไรบ้างอะครับ
อ๋อมีขนมปังแล้วก็เอ่อไอติม ฟอยล์นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาขนมปัง มาวางครับผม เอาแกะไอติมเลยผม ลองนะ นี่ไงเราเก็บตอนนี้
ว้าวดูไอศครีมนั่นสิ What? What the fuck?
ขออธิบายเพิ่มในส่วนนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับตักไอติมใส่ในขนมปังครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็ถ้าอย่าใส่มากเกินไปนะ ถ้าใส่มากเกินไปเนี่ย ตอนที่เราทอดเนี่ยจะทำให้ไอติมเนี่ยมันแตกตัวได้นะครับ ก็ ควรระมัดระวังนะในการใส่อย่างนี้ แล้วอย่างต่อไปนะครับก็คือเอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนะครับ มาห่อรวมกับแผ่นเก่านะครับ เพื่อปั้นให้เป็นก้อนครับ พอเป็นก้อนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เอาห่อใส่ฟอยล์ครับ แล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลย
แล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมครับ
แช่เย็นไว้ใช่ผมแช่เย็นไว้มาสักสองวันครับผม
สองวันเลยเหรอ
เนี่ยนี่เขาทำอีกครับ
ครับโอเค
A few moments later.
เอาละ
มา
ถึงเวลาแล้ว
เวลาอะไร
ไป
เจอเวลากระถาของฉันมาเลย คาถาไฟไฟไฟ
โอ้ย
คือคาถาไฟของฉัน
โอเคแล้วเราก็ลงไป
ผู้ช่วย
เราลงไปทอดนะครับ
วิธีการลงกลัวมันกระเด็นเราก็ต้องลงอย่างนี้
โอ้ โห ด้วย
เร็วไอ้นี้ต้องเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อีกลูกอุ้ยน่ากินสัตว์
เอา มันสดิดวิ่งน้ำมันนั้นไปแล้วไง
เขาโคตรถังขยะเลยว่าทำอะไรจากไหน
บอกไม่นะบอกไม่
จากข้างในนะจากข้างในนะวะ
โอ้
อะไรบอย
ดูนี่
พ่อพ่อ ปิดเตา เชียม
ถ้ามึงไปปิดเตาเลยจริงพีคมากเลยเนี่ย
เอาน้ำมันราด
ข้าบอกแล้วว่าข้าทำไม่เป็นน่ะ
นี่นะครับเมนูทั้งหมดในวันนี้ที่ที่พวกผมทำกันมานะครับก็ อืม ฝากติดตาม Channel ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับครับสวัสดีครับ